พอแล้ว พอบ่มันบ่พอดิ เอาตักแค่นี้นี่ ตักเอา
นี่ทงอ่ะ
เอาไปถุงอ่ะ อันนี้นี่
เที่ยวก่อนเสียง
จะบอกว่าอยู่ทำปลาที่นี่ปะ
โอ้ คือไปใช่
ใส่สองทางพ่อบ่น
บ่พอละใส่ไปอีกใส่ไปอีกตักแค่นี้ ปลาแก้ว
เดี๋ยวผมไปเฮ็ดอ่ะเดี๋ยวผม
พี่
กดมัน
ปลากินเนื้อพอดีเลย นี่เห็นเนื้อ
อู้
อันพูดก็คือครับพ่อหยอก เฮ้ยตัวนี้
พ่ออยู่บ่อ๋อตุ่มใจคู่นี่
เป็นมันบ่ล่ะมันบ่ได้
โดนบ่
บ่หล่นหรอก
อย่ายกคุเจ้าอย่ายกคุ
ไปกัน
ยอกมันก็บ่ลงเด้อข้างบน